ขอนำเสนอคันนี้หน่อย คือเป็น เก้าสิบ แล้วกันเป็นคันแรกที่เราเริ่มแต่งคือทรงนี้เลย
อ่า Sport Rider ชุดนี้ก็เหมือนราคาใกล้เคียงกัน
ใช่ครับ ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันใช่ครับใช่ครับ
ชุดนี้
สี่หมื่นห้า
ชุดหน้าก็สี่หมื่น
ใช่ครับแต่เหมือนเลย
อืม
อันนี้เบิกใหม่เท่าไหร่
ห้าพันกว่าบาทเวลาจอดข้างจอดด้านหน้า
อืม ล้อยางแบบนี้ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
ยางนี่เส้นละ เก้าพันห้าร้อย แม็กก็ราคาไม่ไม่ไม่ได้ดีกันมาก
ไม่ไม่หนีกันมาก
อ่าไม่ดีกันมากครับ
เท่าไหร่มันได
อ่าชุดละหมื่นห้าแล้วก็ด้านหลังดูด้าน
ด้านหลังด้านหลัง
คือท่อก็ยังเป็นของ เจ ดี ซี เหมือนเดิม แต่ว่าตัวนี้เป็นออกออกตรงใช่จะเป็นออกตรง
แต่คนละทรงแต่คนละทรง
อ๋ออันนี้ออกตรง
อันนี้ออกตรง
ใช่ครับ
ไอ้คันนั้นออกข้าง
อันนี้ก็จะถูกหน่อยก็จะหมื่นกว่าบาทไม่แพง
อืมหมื่นกว่า
ครับแล้วก็ติ๊กเกอร์โตต้าก็เป็น
คนละทรงกับคันนั้น
อ่าใช่ครับใช่ครับ แล้วคันนี้เขาบอกว่าเขาเข้าสวนบ่อยก็อยากให้ติดสปอร์ตไอตัว
อ่าส
นี่
ไลท์ขึ้นมา
ปอตไลท์
สปอตไลท์
ซ้ายขวาก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยพี่เป็นสวิตช์กดเลย
อ่าคันนี้ภายในเหมือนคันนู้นเลย
คล้ายๆคันนี้ลูกค้าชอบแบบคันนู้นเลยพี่เลย
ใครดูแล้วเกิดการอยากได้ Hilux Champ นะครับ บอกเลยช่วงนี้แต่ละที่มีโปรโมชั่นเด็ดๆ รอคุณไว้เพียบ ส่วนใครอยากให้พวกเรา Street Doc พาไปดู Hilux Champ จากสำนักไหน คอมเมนต์กันใต้นี้เลยครับ เดี๋ยวพวกเราพาไปดูถ้าดูแล้วคันไปศูนย์โตโยต้าใกล้บ้านท่าน
ผม ต้องซื้อ อ่า
ซึ่งถ้าท่าน
เออ
ออกไปแล้วบอกท่านไม่มีศูนย์อยู่ใกล้บ้านแสดงว่าท่านไม่ได้อยู่บนโลก เพราะศูนย์โตโยต้ามีทุกห้าร้อยเมตร
มีทุกหัวมุม
ในประเทศไทย
ใช่
ขอบคุณครับแล้วเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ